นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวถึงแรงงานกัมพูชาทยอยเดินทางกลับประเทศว่าเมื่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคลี่คลายลงเชื่อว่าแรงงานกัมพูชาบางส่วนจะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งรวมถึงแรงงานเมียนมาที่คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานกระทรวงแรงงานเตรียมหารือร่วมกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อเปิดให้ศรีลังกาเป็นอีกประเทศที่สามารถจัดส่งแรงงานเข้ามาทำงานในไทยภายใต้ระบบรัฐต่อรัฐนอกเหนือจากสี่ประเทศเดิมได้แก่กัมพูชาเมียนมาลาวและเวียดนามซึ่งเป็นแนวทางบริหารความเสี่ยงที่จำเป็นอาจต้องมีประเทศที่ห้าหรือหกเพื่อรองรับความต้องการแรงงานและลดผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาวพร้อมยืนยันไทยปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติรวมถึงแรงงานกัมพูชาอย่างเสมอภาคไม่มีเลือกปฏิบัติ
ทำก็คือเรากำลังจะมีการไปคุยกับทางความมั่นคงนะครับเรื่องที่จะขอให้ศรีลังกาเนี่ยเพิ่มมาเป็นอีกประเทศหนึ่งนอกจากกัมพูชาพม่าลาวแล้วก็เวียดนามนะครับก็จะเพิ่มศรีลังกาเข้ามาอีกประเทศหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้มีการบริหารจัดการความเสี่ยงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแรงงานที่เข้ามาทำงานเนี่ยมีอยู่แค่สี่สัญชาติมันก็ทำให้ตอนนี้เรามีความเสี่ยงถ้าเกิดมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นกับประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีการเพิ่มประเทศที่ห้าหรือหกขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการเฉลี่ยความเสี่ยงไม่ให้มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ด้านนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าขณะนี้ได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการภาคการเกษตรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเกี่ยวกับการขาดแคลนแรงงานแล้วโดยจากข้อมูลแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศบริเวณชายแดนจันทบุรีพบว่ามีประมาณ ห้าหมื่น คนขณะนี้ให้เจ้าหน้าที่จังหวัดสำรวจตัวเลขแรงงานกัมพูชาที่หายไปและความต้องการแรงงานของผู้ประกอบการแล้วส่วนการนำเข้าแรงงานลาวมาทดแทนแรงงานกัมพูชาสามารถทำได้แต่การนำเข้าต้องใช้เวลาเพราะปัจจุบันการนำเข้าในรูปแบบ เอ็ม โอ ยู หรือรัฐต่อรัฐแรงงานลาวที่ต้องการเข้ามาทำงานที่ไทยมีน้อยอาจไม่เพียงพอต่อความต้องการส่วนการลดค่าธรรมเนียมการนำเข้าแรงงานลาวอาจไม่สามารถทำได้ทันทีเนื่องจากต้องแก้กฎหมายและรอนโยบายของรัฐบาลแต่ก็จะนำเรื่องนี้เข้าหารือที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานก่อน มาริชโยรายงาน